ท่านผู้ชมครับชีวิตของคนเราทุกคนนะครับเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เราสามารถที่จะเลือกอยู่อย่างมีความสุขได้อย่างชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอเองเนี่ยนะฮะก้าวขึ้นมาทุกๆอย่างเธอต้องต่อสู้ขวนขวายด้วยตัวเองทั้งสิ้นเลยนะครับจนมาในวันนี้เธอได้รับรางวัลนะฮะเป็นหนังสือก็คือคว้าตำแหน่งรางวัลหนังสือชมชมนาทดีเด่นนะครับในประเภทก็คือ non-fiction นะครับอยู่ในมือผมตรงนี้แต่ว่าการเส้นทางการเดินทางของเธอนะครับด้วยการที่เธอใฝ่ฝันอยากจะมาเป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะฮะต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยฮะมีมุมมองหรือว่ามีความตั้งใจเป็นอย่างไรบ้างเรามีภาพตั้งแต่ก่อนที่เธอมาจนขั้นตอนลักษณะที่ทำให้เธอสวยขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์เลยฮะถ้าเกิดภาพพร้อมลงไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับชื่อคุณธนัดดา สว่างเดือนนะครับตอนมาสมัครเลยนะครับแล้วก็ภาพอีกอันหนึ่งนะฮะยังเป็นเสื้อตัวเดิมอยู่นะครับเราจะเห็นว่านี่นะครับดูเป็นภาพขึ้นแบบสวยงามขึ้นมาทีเดียวนะครับและจนกระทั่งเธออยากสวยที่สุดในชีวิตของเธอนะครับก็จะมีภาพที่เกิดความสวยงามของเธอลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณธนัดดา สว่างเดือนนะครับผู้ที่คว้ารางวัลนะครับก็คือเป็น รางวัลชมนาดระดับดีเด่นนะครับประเภท non-fiction นั่งอยู่กับเราแล้วขอต้อนรับเธอเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับ ว่าคือคุณหนิงนะครับ จริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าคุณหนิงเนี่ยก็คือสนิทสนมกับอาจารย์เป็นอย่างดีนะครับที่มาที่ไปก็เอาเป็นว่าก่อนอื่นที่เราจะพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ
พูดเสียงดังนิดนึงนะครับ ฮะ
ต้องบอกนิดนึงว่าขออนุญาตคุณหนิงไว้แล้วว่าวันนี้เราถามทุกเรื่อง
ได้
แล้วก็ล้วงลึกเลยนะครับ
ได้
นะ
ว่าเอาเป็นว่าเริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนที่จะทำให้คุณหนิงเนี่ยมาคว้ารางวัลชนะเลิศนะครับของชมรมชมนาทเนี่ยแหละครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในลักษณะของการประกวดเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
สอง ปีจัดขึ้นหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองเป็นครั้งที่สองถูกไหมครับ
ต้องค่ะ ต้องค่ะ
การที่จะมีการประกวดเนี่ยแรงบันดาลใจอะไรครับทำให้เขียนหนังสือเล่มนี้
ก็คือจริงๆเราเพิ่งก็ไปทำงานอย่างถ้าคนอ่านหนังสือจะรู้ว่าเออดิฉันไปทำงานอะไรมาอย่างไงในหนังสือเนี่ยนะคะ
อืม ครับผม
จังหวะว่าช่วงนี้กลับมาแล้วอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำว่างๆค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็รู้สึกเครียดกับตัวเองว่า ตัวเองปัญหาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็น้อยใจบางทีเราทำดีแล้วไม่มีคนเห็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็เป็นการเหมือนเราระบายอะค่ะ
อืม
ครับ
ระบายระบายระบายออกมาพอเราได้ระบายเรารู้สึกโล่งอกแล้วสบายใจขึ้น
ครับ
อืม
แล้วเราก็นั่งคิดว่าเออให้ใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่านหนังสือของเราหรืออ่านเรื่องราวของเราเนี่ย
อืม
เหมือนเราเล่าสู่ให้เขาฟัง
ถูกต้องค่ะเหมือนเราได้ได้ระบายความทุกข์ออกมาแต่วันนี้รู้สึกว่ามัน
ครับผม
โอเคแล้วค่ะมีมีคนรับรู้เรื่องของเราหลายคนเราก็รู้สึกว่า
อืม แล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทราบว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นคิวทองหลายคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสัมภาษณ์ว่าที่ไปที่มานะครับของการโปรยเรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องเจ็บจริงของหญิงไทยนะครับที่จำเป็นต้องขายตัวนะครับ
เราดีขึ้น ค่ะ
ฉันชื่อเอรี่ที่มาที่ไปของคำว่าเอรี่นี่คืออะไรครับคุณหนิง
เออคืออะไรครับ
ก็คือตอนนั้นไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วบังเอิญไปพัดไปอยู่ในกลุ่มของยากุซ่า
ครับผม
ครับ
ครับผม
แกก็เอาเราไปเลี้ยงแล้วแกก็ให้เราเขาถามเราว่าเราชื่ออะไรเราบอกเออเราชื่อนี้นี่นี่นะก็บอกโอ้ไม่ได้เชยเปลี่ยนมาชื่อเอลี่ดีกว่าหนูก็ถามว่าเอลี่คืออะไรเขาบอก
อืม
อืม
เอลี่เนี่ยแปลว่าผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างและรวยที่สุด
อืม
แต่หนูมาดูในตอนนั้นหนูคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเออท่าทางจะดีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
แต่แต่
ผู้หญิงที่เออน่าจะเกิด
แววแววน่าจะเกิดแววน่าจะเกิดเออ
แต่
นะฮะ
ระหว่างอยู่ไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีก็ไม่ดีหนำช้ำซวยด้วยค่ะหลายเรื่อง
อ่ะ
ก็ยังไงก็ต้องใช้ชื่อเอลี่ไปตลอดแล้วคิดเสมอว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งมันอาจจะดีก็ได้นะชื่อนี้
ไม่ตอนแรกมีความรู้สึกว่าปลื้มไหมเขาบอกว่าฉันมีชื่อเป็นสากลโกอินเตอร์เอ
โอ้ย
ก็คือแววให้เขาเขาเขาการตั้งชื่อเนี่ยคือเขาจะต้องมองจากภาพลักษณ์ก่อน
เอรี่ เออ อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ท่าทางจะมาแบบรุ่งมากเลยนะครับแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหนิงก็มีความรู้สึกโอ้ฉันรุ่งริ่งมากเลย
เออ
ลุ่งลิ่งค่ะตอนนั้นแย่มาก
นะครับ แต่สุดท้ายอันนั้นก็ผ่านพ้นไปนะครับแล้วตอนนี้ผมว่าเอรี่น่าจะเป็น
ค่ะ
ได้คนรู้จักอ่า
เริ่มเริ่มถึงเริ่มถึงดวงเริ่มชะตาตกมาเกิดละนะครับเพราะว่านอกนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้คุณหนิงเนี่ยพัดเขาเรียกว่า
เกิดและ เกิดและแจ้งเกิด
<coughs> คือโอ้โหซัดไปซัดมาจนกระทั่งสุดท้ายก็คือจากแรงบันดาลใจที่มีความรู้สึกว่าอยากจะระบายนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วทำไมถึงไปไปทราบว่าในลักษณะของชมรมชมนาทเนี่ยแหละครับเขามีการจัดประกวดขึ้นมา
คือพี่สาวเนี่ยในบ้านจะมีพี่สาวอยู่คนเดียวที่รู้เรื่องเราเรามาตลอดว่าเราไปทำอะไรมามั่งไปเจอไปโดนอะไรมั่งพี่สาวบอกเฮ้ยเนี่ยเขามีชมรมชมนาทเขาต้องการให้คนเขียนเรื่องเรื่องราวเรื่องจริงแล้วก็
ครับ อืม
อืม
ไปผจญภัยต่างแดนอะไรนี้
ครับ
ครับผม
แกเขียนสิแบบว่าเรื่องของเราอ่ะน่าสนใจนะ
อืม
อืม
หนูก็เลยคิดว่าสงสัยจะมีพี่สาวเราคนเดียวที่สนใจเรื่องของเรา
ครับ
อืม
แต่จริงๆเรามีแฟนเป็นชาวต่างชาติเขาบอกเราเสมอว่า
ครับ
อืม
เรื่องของหนูเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ครับ
หนูก็เลยเอ้ยลองเขียนดิมันจะมีคนสนใจไหมหรือ
อืม อืม
อืม
ว่า เราจะได้รางวัลนั้นไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออแต่ตอนนั้นทราบหรือเปล่าว่าสำนักพิมพ์อะไรเป็นคนที่แบบว่าให้การสนับสนุนผู้
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งสิ้นเขียนอย่างเดียวค่ะ
หญิง เหรอ ไม่รู้จักเลยว่าสำนักพิมพ์อะไรอะไรยังไง
ไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยค่ะเขียน
อืม
อืม
อย่างเดียวค่ะเขียนเรื่องของฉันอย่างเดียวเลยค่ะ
เขียนด้วยวิธ
เออี
ใช้ปากกาค่ะ
ส่งไป
อ่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายโดนโดน reject กลับมา
แล้วเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะคือผิดผิดกติกา
ส่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผิดกติกา
ผิดกติตรงนั้นบอกตรงว่าไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะคะ
ครับผม
อืม
ผิดกติกาแล้วบังเอิญมีมีคุณคนหนึ่งอยู่ในในในสำนักพิมพ์เนี่ยค่ะแกบอกว่า เนี่ยเรื่องของคุณน่ะมันมันผิดกติกานะคือเป็นปากกามาไม่ได้คุณต้องพิมพ์มาอย่างนี้หนูก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดไปคุณอยากจะต่อไหมถ้าคุณคุณอยากจะเข้ารอบต่อไปคุณลองพิมพ์ส่งมานะ
อ่า
ครับ
โอ้ยเท่ากับคนนี้ก็คือ
อุ้ยหนูว่า
เอ่อบุคคลคนนี้เป็นคนที่ให้ชีวิตกับหนู
ให้โอกาส
ใช่ถูก
ให้โอกาส
เลย
ต้องค่ะ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
หนูอยากจะขอบคุณเขาผ่านรายการไหม
โอ้มากๆค่ะขอบคุณคุณอาทรค่ะ
อ๋อ
ครับ นะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ได้คุณอาทรวันนั้นหนูคงจะแบบอยู่ในกระป๋องถังขยะเรื่องของ
นะครับ
ก็จริงๆผมว่า
หนู
อืม
นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคุณอาทรคงได้มีโอกาสได้อ่านบ้าง
ครับ อืม
แล้วก็ได้มีการรีวิวพอหลังจากนั้นมีความรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าเกิดหรือว่าชีวประวัติอันนี้นะครับถ้าเกิดไปเล่าสู่หรือว่าไปให้ผู้ชมชมได้มีการอ่านเนี่ยก็คงจะได้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับหรือว่าประสบการณ์ของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนสามารถเอาไปเป็นกำลังใจได้นะครับ
เป็นประสบการณ์ให้กำลังใจ อืม อืม อืม
ถูกต้องเลยค่ะ
เคยท้อไหม
อยากถามคุณหนิง
ท้อทุกครั้งแต่หนูก็สู้มาตลอดนะคะ
อืม
หนูหนูหนูเขียนหนังสือเล่มนี้ถ้าผู้หญิงหลายๆคนอ่านน่ะจะได้ถ้าเกิดเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก
ครับ
อืม
เพราะหนูฟังมาเยอะแล้วค่ะไอ้พวกประเภทว่าฉันปัญหาเยอะฉันโดนฉันโดนอย่าง
เออ
ครับ
นี้แต่หนูไม่เคยเล่าเรื่องหนูให้ใครฟัง
ครับ
แต่พอหนูได้เขียน เรื่องนี้ขึ้นมาอย่างเช่นคนที่ได้รางวัลที่สองเขามากระซิบกับหนูว่า
ครับ
เนี่ยน้องรู้ไหมว่าปัญหาพี่พี่คิดว่าหนักมากที่สุดแล้วแต่พี่มาเจอเรื่องของเธอแบบโหเธอเธอหนักกับพี่มากๆเลยเนี่ย
ครับ อืม
ถามคำถามหนึ่งได้ไหม
ค่ะอาจารย์
คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่ประเภทที่อ่อนแอ
ค่ะ
เคยที่แบบว่าเราเคยเจ็บปวดเราเคยเจออะไรที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเจ็บปวดแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายไหม
อืมถ้าหนูปกติดีหนูจะไม่คิดนะคะแต่หนูจะคิดในเวลาหนังสือเรื่องนี้หนูบอกค่ะว่าหนูติดยานอนหลับ
อ
อืม
หนูจะคิดฆ่าตัวตายในเวลาที่หนูกินยานอนหลับแต่
ืม
อืม
ถ้าหนูปกติดีๆหนูไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลยค่ะ
อืม
โอ้เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อืม ฮะ
ไม่ไม่เคยเลย
เพราะจริงๆในด้านของเรื่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง <coughs> ซึ่งสะท้อนว่าคือคนเราเนี่ยเลือกยาเป็นที่พึ่งบางครั้งการที่เรารับประทานยานอนหลับอยู่เป็นประจำเนี่ยแหละครับมันอาจจะเป็นทำให้เราเกิด
ค่ะมันเบลอค่ะ
ในในสภาวะที่เรียกว่าคือมีจิตหลอนนะครับแล้วก็จะ
ถูกต้องค่ะ
ดึงเอาความที่เขาเรียกว่าจิตซึมเศร้าขึ้นหลายหลายคนนะครับสูญเสียชีวิตไปกับการรับประทานหรือติดยานอนหลับหรือว่ายาคลายเครียด
เพราะไม่มีสติ
ถูกต้องค่ะไม่มีสติค่ะ
นะครับฉะนั้นในสิ่งตรงนี้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายทอดลงไปในหนังสือเล่มนี้ด้วย
ใช่
อืม
นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณตอนเข้ามาเนี่ยคุณหนิงบอกอาจารย์
ใช่
อ่านนะหนังสือเล่มนี้สนุกมากทำไมถึงพูดคำว่าสนุกล่ะในเมื่อชีวิตของของคุณคุณห
ค่ะ
อ๋อ
นิงเนี่ยเป็นเรื่องราวที่
ชีวิตไม่ใช่เป็นของเล่นเลยอ่ะ
อ๋อ ทำไมถึงคิดว่า
คือว่า
เออ
มันมีบางหนูหนูคิดว่าถ้าหนูเขียนเรื่องแบบ มันแซดมากอย่างเงี้ย
ครับ
อยากให้คนอ่านเขาระบายมั่งค่ะเอออ่านไปแล้วเจอมุกตลกมุกฮางหนูหนูกำลังจะบอกว่าชีวิตของทุกคนมันมีทั้งสนุกทั้งทุกข์ทั้งทุกอย่างอยู่รวมอยู่ในนั้นอย่าไปตัด
เรื่องจริงอ่า
ใช่ค่ะอย่าอย่าไปตัดสินว่าอย่าเอาความที่ว่าเรา
อ่า
เราเศร้ามากมาเป็นประเด็นแล้วทำให้เราคิดฆ่าตัวตายหรืออะไรเงี้ยมันมันมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์กันทุกคนเหมือนกันหมดค่ะ
ครับ อืมนะจริงๆแล้วนี่ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งมีความรู้สึกว่าเออคุณหนิงได้สะท้อนเอาบทที่เป็นความเป็นตัวตนของคนแหละนะครับมันจะเป็นด้านของเรื่องที่เขาบอกชีวิตคือชีวิตนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ความสุขมันมาแป๊บๆก็ต้องเตรียมใจว่าเดี๋ยวสักครู่เนี่ยมันก็จะมีความทุกข์
เดี๋ยวก็มีค่ะ
ทุกข์มาเดี๋ยวมันก็ไป
อ่า
นะครับ
แต่ว่าทุกมาเนี่ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็ต้องเจอสิ่งที่ดีๆไม่มีใครที่จะอยู่กับสิ่งที่ดีตลอดชีวิตไม่มีใครจะต้องเจอกับสิ่งที่เลวร้ายตลอดชีวิต
ถูกต้อง ครับ ครับผม
นะครับจุดหนึ่งเนี่ยที่ที่เราเคยเจอมาเนี่ยคุณหนิงอะไรที่คุณหนิงใช้ยึดเป็นกำลังใจว่าให้กำลังใจกับตัวเองมีวิธีการคิดยังไงบ้าง
อืม
ทุกครั้งที่ท้อ
ทุกครั้งที่หนูท้อ หนูท้อเยอะมากนับเป็นร้อยร้อยครั้งในหนังสือเล่มนี้แต่หนูก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีแต่เวลาที่หนูสุดๆหนูก็มักจะคิดว่า เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นเหมือนครั้งที่มันผ่านมานะมันมันเคยมันเคยจมได้มันเคยขึ้นได้
อืม อืม
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกอะไร
อืมนี่คือ
ครับ
ค่ะ
ชีวิต
ครับ
ค่ะ
นะครับงั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีถ่ายทอดอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ
ค่ะ
ถามคุณหนิงนิดนึงจริงๆแล้วคุณหนิงเป็นคนที่พื้นเพกำเนิดเนี่ยครับจะเกิดจากที่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเป็น
ค่ะ
แถบไหนครับย่าน
คนไทยสัญชาติจีนหรือเชื้อชาติจีน
ไม่เลยค่ะไทยล้วนๆเลยค่ะ
ไทยล้วนเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ในเขตไหนฮะตอนเกิดขึ้นมา
เกิดอยู่แถวลาดพร้าวค่ะแต่ว่ามาโตในเขตฝั่งธนแถวแถวราชบุรณะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืมอยู่กับครอบครัวที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวที่สมบูรณ์หรือเปล่าครับ
ครับ
ถูกต้องค่ะในครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ยากจน
อืม
คือ
เลือกเกิดไม่ได้หรอกครับนะครับแต่สุดท้ายเราก็มีความรู้สึกว่าเราสามารถที่เลือกที่จะเป็นได้จากผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับแล้วก็
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม
มีความรู้สึกว่าประสบการณ์ต่างๆที่เราได้รับมาจาก
อืมฮึ
ต่างประเทศจนถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือชีวประวัติของคุณหนิงเล่มนี้แหละครับแล้วก็ผ่านการกระบวนการเคยคิดไหมครับว่าจะชนะตอนที่เขียนเข้าไป
บอกตรงค่ะไม่ไม่คิดเลยค่ะ
ไม่คิด
ไม่คิดเลยค่ะเพราะสาเหตุที่หนูไม่คิดว่าหนูชนะเพราะเรื่องของหนูมันเป็นเรื่องของผู้หญิงกลางคืนหนูคิดว่าไม่มีใครมาตัดสิน เอาเรื่องของผู้หญิงกลางคืนมาเป็นรางวัลมามา
อืม
อืม
ได้รางวัลมาชื่นชมมันเป็นไปไม่ได้
โดย โดยเฉพาะนะครับว่าคือผู้ที่เป็นกรรมการตัดสินนะครับทราบมาว่าก็เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
อืม
มากมายนะครับแล้วจะเป็นคณะกรรมการที่รู้สึกว่าจะได้รางวัลซีไลท์ด้วยนะครับงั้นในส่วนตรงนี้ถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนอกเหนือจากนี้พอพอพอสิ่งหนึ่งซึ่งเมื่อคุณหนิงไม่คิดอ่ะแล้วปรากฏว่าโดน
ครับ
reject กลับมาเพราะเนื่องจากเราเป็นเป็นเป็น handwriting ก็คือเป็นการเขียนด้วยมือ
เขียนด้วยมือ ครับ
แล้วต้องลงทุนไปจ้างเขาพิมพ์ด้วยไม่ใช่เหรออืมอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูว่าฟังคำของคุณอาทรอยู่คำหนึ่ง
ครับ
ครับ
แกพูดคำว่ามันมันเลยทำให้หนูแบบอยากอยากจะเขียนอีกเฮ้ยแสดงว่าคนนี้สนใจถ้าคนนี้สนใจต้องมีคนสนใจอีก
อืมอืมอืม ครับ
เหมือนหนูได้ระบายแกพูดขึ้นมาว่า
ครับ
เออผมอ่านเรื่องของคุณเนี่ยผมรู้สึก อืมคือเหมือนกับแกสะท้อนจิตใจแกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
แบบว่าแกเออ
อินอืมอืมครับผม
แกเออประมาณนั้นนะคะ หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเออหนูทำให้เขา อืมตรงนี้ได้อะไรเงี้ยมันน่าจะมีอีกหลายๆคนใช่ค่ะมีกำลังใจค่ะ
อ่า มีกำลังใจแล้วอ่าฉะนั้นก็เริ่มไปสั่งพิมพ์
ใช่ค่ะ
แล้วต้องรู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีเงินด้วย
ไม่มีตังค์
แล้วทำยังไงล่ะครับ
ก็คือขอแฟนค่ะคือแฟน
อ๋อ
อืม
หนูเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะส่งเงินมาให้ใช้จำนวนจำกัด
ครับ ครับ
ถ้าหนูจะทำอะไรนอกเหนือจากนั้นหนูต้องขอซึ่งหนูไม่อยากขอเขาหนูเกรงใจแต่มันไม่มีหนูก็ขอเขา
ครับ ครับ
เขาก็ส่งเงินมาให้หนูห้าพัน
ครับ
เขาก็บอกเลยว่า เขาจะหลอกเธอหรือเปล่าแต่หนูหาเหตุผลไม่เจอว่าเขาจะหลอกหนูไปทำไม
อืม
ค่ะ
อ่านะเพราะจริงๆแล้วที่มาที่ไปมันก็ชัดเจนนะครับ
หนูก็เออเออ คือหลอกให้เสียตังค์อะไรเงี้ยหนูก็บอกกับพี่หนูเสมอเอาแล้วว่าวันนี้ถ้าไม่ได้รางวัลนะได้ครับน้ำหมงน้ำหมึกสักนิดก็ยังดีว่าฉันเสียเงินไปแล้วค่ะ
ครับ คิดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นเพราะจริงๆแล้วในลักษณะของการประกวดนี่มีจะมีอยู่กี่รางวัลครับคือมีรางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศ
รองอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วก็รางวัล
ชมเชย
อ่าก็จะมีสามรางวัลค่ะ
อันดับ เอาสามรางวัลครับผม
สามรางวัลแค่นั้นค่ะ
อือฮึ
งั้นจริงๆนะครับรางวัลที่คุณหญิงได้หนึ่งก็คือว่าชนะเลิศเนี่ยแหละครับหนึ่งพอผ่านเราส่งเข้าไปแล้วนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วเขาจะต้องมีการคัดเลือกไงครับ
เขาก็มีการคัดเลือกโดยเอาเนื้อหาของแต่ละเรื่องขึ้นมาว่าแต่หนูมองมองจากทั้งสามเรื่องแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะประมาณสไตล์คล้ายๆกันคือเกิดจากเรื่องจริงการคุกคามทางเพศค่ะก็ประสบการณ์ค่ะ
ประสบการณ์อืม ครับของผู้หญิงทั้งนั้นเลยส่วนมาก
ของผู้หญิง
อือฮึ
นะครับ
อันนี้เป็นการให้นักเขียนหญิงแบบว่าให้ให้ให้อ่าให้โอกาสนักเขียนหญิงอะค่ะ
ครับ
อืมนะ
ผู้หญิงล้วนๆนะคะ
นะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งแล้วพอหลังจากนั้นพอทราบว่าตัวเองได้รับรางวัลทำไงครับ
อืม
โหดีใจมากค่ะ
ตื่นเต้นมากดีใจมาก
โอ้ดีใจร้องไห้เลย
วันนี้เรามีเรามีรางวัลมาด้วยในรายการมาโชว์ให้เห็นด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ร้องไห้เลย ครับผม ก็คือนี่จริงๆก็คือรางวัลที่มีความรู้สึกว่าน่าจะชื่นชมมากๆแล้วเป็นรางวัลที่คุณหญิงมีความรู้สึกว่าได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับนี่เป็นโลโก้นะครับของชมรมชมนาทนะครับเป็นเหรียญทองคำ
นะฮะ ครับ ตะแคง อ่า
นะครับแท้ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝังเพชรด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มูลค่าเราอย่าไปตีค่าเลยแต่ถือว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าเชิดชูวงตระกูลมากๆแล้วก็ได้รับรางวัลเงินสดถึง
อืม
ห้าหมื่น บาทด้วยใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยต่อไปเนี่ยคุณหญิงยังมีสัญญาที่จะต้องมีการมีผลงานออกมาอีกใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ หนูอยากเขียนอีกค่ะเขียนเรื่องจริงนี่แหละค่ะ
โอ้ยินดี อ๋องั้นผม
อืม
ผมขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตผ่านเจ้าของสำนักพิมพ์ว่ายังไงก็ช่วยสนับสนุนคุณหญิงต่อต่อไปนะครับเพราะว่าในกรณีที่คนเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่ารักการอ่านการเขียนเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืม
แต่หนูจะบอกว่ารางวัลที่หนูได้มาหนูเก็บไว้คนเดียวคือหนูบอกให้ใครในบ้านรู้ไม่ได้ค่ะ
นะครับ อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นความลับระหว่างหนูกับครอบครัว
ครับ
ครับ
หนูไม่อยากให้พี่น้องหนูพ่อแม่หนูมารับรู้เรื่องของหนู
ครับ
เขารู้ว่าหนูไปเมืองนอกแต่เขารู้ไม่จริงว่าหนูไปทำอะไรหรือหนูไปโดนอะไรมามั่ง
อืม อืม
ครับ
อืม
หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูได้แต่ชื่นชมรางวัลอยู่คนเดียวแต่หนูบอกให้คนในบ้านรู้ไม่ได้
ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งกำลังอยากจะถามนะครับในเมื่อออกมาตีพิมพ์เป็นเหมือนหลักฐานขนาดอย่างนี้แล้วนะครับแล้ว
ค่ะ
คิดยังไงคิดยังไง
แคร์เออสังคมไหม
คิดยังไง
ไม่แคร์เลยค่ะถ้าแคร์หนูไม่เขียนค่ะ
อืม
เพราะว่าอืมหนูบอกตรงครับประเทศไทยมีสังคมของผู้หญิงกลางคืนเยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
หนูไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้สังคมยกย่องหรือเชิดชูผู้หญิงกลางคืนแต่หนูอยากบอกว่าทุกคนอยากเป็นคนดีค่ะ
ครับ อุทาหรณ์ ครับ
และและคนที่มาอยู่ในอาชีพนี้เป็นคนดีทั้งนั้น
ครับ
เขามีเหตุผลของเขาเขามีความจำเป็นของเขาค่ะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
อืม
นั่นคือสิ่งหนึ่งผมถามคุณหญิงอย่างนี้ดีกว่านะครับในเมื่อเราเรารู้แล้วว่าหนึ่งคือเราเรายึดอาชีพนี้ผู้หญิงกลางคืนแล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยการที่เราจะเลือกวิธีทางในการดำเนินชีวิตเนี่ย แค่สื่อไหมเวลาเราไปไหนมาไหนแล้วมีความรู้สึกว่าคนมองเราเป็นผู้หญิงอย่างนั้น
ไม่เลยค่ะไม่แคร์ค่ะ
อืม
หนูมองว่าคนที่ทำงานดีสายงานอาชีพดีเผลอๆทำตัวแย่กับผู้หญิงกลางคืนนะคะเพราะหนู
โอ้
อืม
ไปสัมผัสมาเยอะค่ะ
ครับผม
ครับ
กับงานกินเงินเดือนหนูเคยทำงานในระดับโรงแรมห้าดาวหนูเจอคนข้างในทำตัว
ครับ
ยิ่งกว่าโสเภณี
อืม
อืม
หนูไม่แคร์ค่ะ
อืมแล้ว
นี่จะเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมแอบเปิดมาเจอปุ๊บเขาบอกว่าไปนับถือเจ้าแม่กวนอิมแล้วเลิกกินเนื้อเลยด้วยเพราะอะไรครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูไปขอพรหนูจะขอพรให้กับตัวเองว่าหนูจะไม่พูดพร่ำมากขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนูหนูจะไหว้เจ้าไหว้อะไรเนี่ยหนูจะบอกขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนู
อ่า อืม ครับ
จนหนูก็ได้มาเป็นระดับระดับระดับหนูก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนูคิดว่าชีวิตหนูตอนนี้อายุสี่สิบกว่าละหนูคงจะไม่อยากทำงานอย่างนี้ละหนูจะเลิกกินเนื้อให้สนิทเลย
อืม ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ขอสิ่งดีๆเข้ามา
อืม
ฮะ
แต่สุดท้ายหนูก็เลิกไม่ได้หนูเลิกได้แต่ว่ามันมีเหตุตอนที่หนูจำเป็นต้องกินเพราะหนูติดคุกในเรือนจำ
อืม อืม
หนูติดในประเทศที่มีแต่พวกแขกอิสลามเขาจะไม่มีหมูค่ะ
ครับ อ
มีแต่เราต้องกินื
อ๋อ
ม
เนื้อแพะเนื้อแกะ
ครับ
ถ้าเราไม่กินเราก็หิวเราอดเราต้องกินแต่หนูเชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมคงจะเข้าใจหนูตรงนั้นค่ะ
อืมก็คืออยู่ที่แรงความตั้งใจแหละครับนะครับในสิ่งตรงนั้น
อืม ครับ มีอยู่ในบทอยู่บทหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอาจารย์
ครับ
หนูเนี่ยได้ส่งชื่อเข้ามาในการเอ่อ เขาเรียกว่าเข้าเข้ารอบในครั้งนี้ด้วย หนูเขียนถึงอาจารย์ด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็บอกเป็น
อาจารย์คือหมายถึงอาจารย์โสภาส
อาจารย์โสภาส
ภาพ
ครับผมเออ
เออ
ค่ะ
ครับ
ถามนิดนึงคุณหนิงอะไรทำไมถึงถึงเขียนถึงถึงผมในในในหนังสือเล่มนี้ด้วย
โดยส่วนตัวหนูเป็นคนชื่นชมอาจารย์อยู่จริงๆนะคะหนูชื่นชมอาจารย์มานานเพราะว่าหนู
ครับ
หนูไป ล่าสุดในที่หนูไปทำงานต่างประเทศเพราะหนูอยากได้เงินเพื่อจะมาเรียนแต่งหน้าเท่านั้นเองค่ะ
โอ้
อืม
อยากมีอาชีพแล้วไม่ต้องกลับไปทำงานตรงนี้อีก
เราผมจำได้ว่าคุยกันนานมากนะ
อืม
ค่ะ
โทรเข้ามาแล้วผมรับสายใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์เป็นคนรับสาย
อ่ะ แล้ว
แล้วหนูคือหนูหนูโทรไปในใน สถาบันแต่งหน้าหลายๆที่
เยอะแยะ ครับ
ครับ
ฟังทุกนู้นคนนี้คนนั้นเสร็จจนหนูมาลองมาตัวหาอาจารย์โสภาสดูหนูฟังอาจารย์โสภาสแล้วแบบ มันมีอะไรอย่างหนึ่งทำให้หนูอยากไปเจอตัวแก
ครับ
อยากเจอตัวจริงอยากเรียนกับแกเพราะแกใช้คำพูดว่าผมสอนอย่างนี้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 นะอะไรอย่างผมสอนตั้งแต่กะโหลกยันหน้ายันอะไรหนูฟังแล้วแบบคำพูดของแกมันเหมือนมีมนต์สะกดหนูจริงๆนะคะ
ครับ อื
หนูไปหาเงินเพื่ออยากมาเรียนอันนี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกลึกๆของหนูเป็นอย่างนั้น
ม เราไม่จำเป็นต้องเสแสร้งถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีประโยชน์อะไรในการที่จะต้อง
ใช่ค่ะไม่หนูไม่มี ไม่จำเป็นเลยค่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยพยายามหานะว่าเขียนถึงผมตรงไหนเนี่ยพยายามหาหาอยู่เลยฮะแต่แบบว่าหาไม่เจอจริงๆเพราะหนังสือมันหลายร้อยหน้า
เสแสร้ง ครับ ตรงไหน
อาจารย์คะ
มากเลยเพราะ
อืม
คือมาเรียนกับอาจารย์แล้วอาจารย์เป็นกันเองมากไม่ถือตัวไม่อะไรสบายพูดได้ปรึกษาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
สบายใจค่ะ
ครับ
ครับผม
นะ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งมีความรู้สึกว่าคุณหนิงอยากจะสะท้อนออกมาให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับก็ถึงบอกว่าในกรณีที่คนหลายคนนะครับอาจจะยังกำลังคือเขาเรียกอาจจะมีความรู้สึกว่าซัดเซแล้วก็หาทิศทางไม่เจออย่างน้อยหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นทิศทางที่ดีว่าคือคนเราเนี่ยนะครับไม่ได้สิ้นหวังตลอดไป
ใช่ครับ ครับ
คืออย่างที่บอกแล้วครับชีวิตเนี่ยมันมีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นจุดที่สะท้อนได้ดีมากๆแล้วผมก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนกับในลักษณะของชมรมชมนาทนะครับแล้วก็สำนักพิมพ์ที่มีความสนับสนุนแล้วต้องการให้ คือสิ่งนี้เป็นบทสะท้อน แล้วก็อย่างน้อยเป็นเหมือนในลักษณะของตัวชีวประวัติที่ดีๆเนี่ยแหละครับว่าคือคนเราเนี่ยไม่ได้คือไม่บางคนที่ที่อาจารย์พูดอยู่ตลอดเวลาว่า คือคนเราเนี่ยทำดีเนี่ยลงคอลัมน์นิดนึงแต่ถ้าเกิดมี
อืม ทำชั่วเนี่ยนะฮะขึ้นหน้าหนึ่ง
อืม นะแต่จริงๆในด้านนี้ไม่ได้พูดว่าคนทำไม่ดี
นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง
แต่ในลักษณะแบบนี้คือคนเราเนี่ยนะครับทุกคนอยากเป็นคนดี
ใช่ครับ
อยากจะทำในสิ่งที่ดีแต่เพียงแต่ว่าคือเราเลือกไม่ได้อะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ในเมื่อเรามีอย่างนี้แล้วนะครับ
อาจารย์
ถึงบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ก็คือลองดูนะครับ หนังสือเล่มนี้ปัจจุบันนี้มีวางจำหน่ายหรือยังครับ
มีน่าจะมีวันจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ
เป็นต้นไปเพราะจริงๆแล้วรางวัลเนี่ยเพิ่งประกาศผลไปเมื่อวานเองนะ
ครับผม เมื่อวานนี้เอง
ใช่ค่ะใช่
ครับสดๆร้อนๆนี่ครับถึงบอกว่าอืม
ครับก็ต้องบอกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วผมก็ติดธุระ
ครับผม
แต่ว่าคุณหนิงบอกอาจารย์หนูอยากให้อาจารย์เนี่ยมาให้กำลังใจหนู
ค่ะ ดีใจมาก
ครับ
ดีใจมากค่ะ
ผมก็ไป
ค่ะ
ตอนขากลับโดดขึ้นรถแท็กซี่
ครับ
นะฮะเพื่อที่มาทำรายการสดนะครับแต่จุดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าอยากจะขอชื่นชมสำนักพิมพ์
อืม
Women Publisher นะครับในเครือของบริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สารจำกัดนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วคือเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยนะฮะเขาเขาอย่างที่บอกคือไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดีหรอกครับ
ครับผม
นะฮะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันมีสาเหตุมีปัจจัยหลายๆอย่างเยอะมากทีเดียวเลย
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่า หนึ่งในผู้หญิงในจำนวนอีกหลายล้านคนนะฮะที่น่าจะเอาเยี่ยงอย่างนะครับก็คืออย่างคุณธนัดดา
ใช่
สว่างเดือนที่นั่งอยู่กับเราวันนี้นะครับแล้วก็ผมและก็อาจารย์ณรงค์และก็รายการ Color Style และเชื่อว่าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของรายการ Color Style ของเราเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจมาให้เธอนะฮะให้เธอได้อยู่อย่างมีความสุขและก็
ขอบคุณค่ะ
ในสังคมอันนี้ได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนคุณหนิงจะลาไปนะครับก็อยากให้คุณหนิงเนี่ยพูดอะไรฝากกับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยต้องบอกว่าทั่วประเทศนอกจากนี้นะครับยังไปถึงมาเลเซียนะครับ
ครับ และก็ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ไปถึงทางเออนะครับงั้นหวังว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะโกอินเตอร์ได้แปลเป็นหลายๆภาษาในอนาคตข้างหน้านะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นบทสะท้อนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงไทยเท่านั้นเองผมอยากจะให้ผู้หญิงทั่วโลกนะครับมีส่วนได้รับรู้และมีความรู้สึกได้ชื่นชมกับสิ่งที่คุณหญิงกล้าออกมาเปิดเผย
ค่ะ
ใช่
ให้สาธารณชนได้รับรู้กันนะครับ
อยากให้ฝากถึงท่านผู้ชม
อยากคุณหญิงฝากไว้เลยครับ
หนูหนูเขียนหนังสือเล่มนี้เหมือนกับ หนูอยากจะบอกกับผู้หญิงหลายๆคนนะคะว่า อย่าท้อแท้เลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าเรื่องของคุณหนักปัญหาคุณหนักคุณอ่านหนังสือของดิฉันแล้วคุณจะรู้ว่าฉันอาจจะหนักกว่าคุณก็ได้ค่ะแล้วหนูก็เชื่อว่ามีคนที่หนักกว่าหนูอีก เขายังอยู่ได้เลย
อืม
หลายคนที่ปัญหาแบบแค่นิดเดียวแล้วบอกว่าเออมันใหญ่โตมากใหญ่โตมากลองมาดูหนูสิคะ แล้วมันอาจจะช่วยให้เขามีกำลังใจขึ้นมาหนูหนูเชื่อว่ามีหลายคนนะคะอ่านหนังสือหนูแล้วมีกำลังใจขึ้นมาค่ะว่า
ครับ
อืมคนนี้หนักกว่าเราเขายังอยู่ได้ทำไมเราแค่นี้เราอยู่ไม่ได้สู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นะ
อยากให้คุณหนิงฝากขอบคุณไปใครก็ได้ที่คุณหนิงมีความสุขอยากจะขอบคุณมากๆเลยผ่านรายการเราด้วยครับ
หนูขอบคุณกรรมการทั้งเจ็ดท่านนะคะ
ครับผม
ครับผม
ที่ที่ช่วยให้หนู รับฟังเรื่องราวของหนูแล้วตัดสินให้หนูเป็นผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ครับผม
เพราะถึงแม้ว่าหนูไม่ได้รางวัลแต่มีกรรมการเจ็ดท่านอ่านของหนูนะคะหนูก็ดีใจแล้วค่ะหนูได้ระบายให้บุคคลสำคัญหลายๆคนทราบหนู
นะ
ภูมิใจมาก
ครับ
ค่ะ
โอ้โหจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าเริ่มแรกเนี่ยไม่ได้คิดนะครับว่าจะได้รางวัลเพียงแต่คิดว่าได้เป็นการระบายออก
ค่ะ
<laughs> นี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง
จริงๆระบายอย่างเดียว
คนคนเราครับทำนะครับนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ทำสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็รายการ Color and Style นะครับพร้อม Mango ที วี เราเอาใจช่วยจริงๆนะครับอยากให้คุณหญิงประสบความสำเร็จนะครับ
และขอเป็นกำลังใจต่อไปด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเกิดมีเล่มสองเล่มสามก็
ค่ะ
มา พูดผ่านทางรายการเราได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหญิงมากนะครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์
ขอบคุณมากนะครับคุณ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณ
หญิงครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์ Women Publisher นะครับในเครือของสำนักพิมพ์ประพันธ์สารจำกัดขอบคุณ อะไรเนี่ยฮะไม่ใช่ฮะ ทางสมาคมชมนาดนะครับชมรมชมนาดนะครับยังไงก็เดี๋ยวสักครู่นะครับก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมในช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ